สบายดีเพื่อนๆ มื้อนี้สาวบัวให้น้องแมทถ่ายภาพบรรยากาศดำไร่ดำนาอยู่บ้านมาให้เบิ่งเนาะจ้า บรรยากาศรกกา ฟังเสียงกล เสียงเขียด
อืมถ่ายคราวเดียว
กบฮ้องเนาะจ้า เป็นบรรยากาศยามบ่ายๆเนาะจ้า เริ่ม ลกกาลำนากันแล้วเนาะจ้า มาเบิ่งบรรยากาศงามๆบ้านเฮากันเนาะจ้า ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้สาวบัวคำนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไปจ้า ฝนก็ตกแรงขนาดเพื่อนๆ
ท่านบ่อยากออกกล้องกะแนบมันงุมเด้อหมด
เกิดเป็นลูกชาวนา ฝนตกแดดออกก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้า
เออที่เรื่องมีแบ็คด้วย
อืม
ยันนี้ ว่าทำไป
บรรยากาศครึ้มๆหมอกฝน มัวไปเบิดเนาะจ้า เย็นสบายดี รกกาสบายดีเด้อพี่น้อง
โอ้ย เอาเมื่อก็ไม่จบ เรื่องคาเขาไทยรูปเรื่อง
ให้ไอ้แม่บอกมาถ่าย
โอ้ยเขาขาดหน้าไหนจังไทย ไทยตอนเขาลำ ถ่ายตอนฝนตก โอ้ โหมาโต๊ะ ไทยมันนกกะเด้อ เขาเรียกว่าไทย
ดื้อ
แม่งก็ว่าจะมาโดกได้นี่มันก็ว่าหน้าเขาเองเขาได้ก็ได้อยู่ก็ว่า ไม่ได้บอกอะไรมันบานกลาง มันก็ไม่ได้นะเฮ็ดได้เฮ็ดหน้าเขาเอง เริ่มกินตอกก็มีวัวอยู่ เออมันโยกกะโอ้จะตายวะ นี่มูมันกับห้องใส่ดิ แต่ก็เห็นหน้ากูเองคุณว่า เฮ็ดนะเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ครับ บ้าเลย โอ้ยขนาดรถเขาจะช่วยดีเลย โอ้แห้งไอ้ฝนนี่ จะเล่น
ฝ นกระตก ลงทุนขนาดตารอบนี้
เขายังว่าเอาสูงขึ้นตาที่รถตอกขันไหวแก้ออก อ้ายนะ
ป้าหำ
น้ำคอสิจ้า
อ่าดูดีบ่ อ่านี่ มันก็แบบเสียสู้คือกัน คนจนหิงเบิดเลย แกะสู้ ที่ใช่ไหนอ่ะ